กราบสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ขออัปเดตข่าว เกี่ยวกับชาลีเกี่ยวกับดราม่านะครับ ทั้งหลายแหล่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดราม่าชาลีดราม่ากามินดราม่าขุยอัน และดราม่าอื่นๆเยอะแยะอีกมากมายนะครับสำหรับชาวด้อมอากาศทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ มีข่าวนะครับบอกว่า ฝั่งนู้นนะครับ ตีกันเองเละเทะแล้วนะครับ เนื่องจากแนวทางไม่ตรงกัน และแกนนำหลายๆคนที่เรารู้จักกันดี อย่างกราฟ6ถึง5และแอดมินของ Discord ได้ขอถอนตัวไม่ยุ่งเกี่ยวด้วยแล้ว ที่นำข่าวนี้มาลงเพราะมันเกี่ยวข้องกับชาลีโดยตรง ถ้าฝั่งที่แอนตี้ชาลีอ่อนแอลง กระแสต่อว่าด่าทอ กระแสแบนแน็กชาลีนู่นนี่นั่น ก็จะ soft ลงไปเรื่อยๆด้วย และสักวันมันก็จะเลือนหายไปเองครับ ปลอเรื่องนี้เกี่ยวกับชาลีนะครับ จึงนำมาเสนอ ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปได้เลยนะครับ ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับผม มีเนื้อหาใจความประมาณนี้นะครับ ในรูปนี้ก็จะเป็น ผมเป็ดขอยุติบทบาททุกอย่าง ผมไม่ต้องการเอาชนะใคร ผมสู้เพื่อความถูกต้องมาโดยตลอด แต่วันนี้มันเกิดความไม่ถูกต้อง แต่ผมกลับกลายเป็นตัวร้ายในสายตาของทุกคน ผมยินดีรับมันไว้ และถอยออกไปเองครับ ผมยังรักและหวังดีกับกามินเหมือนเดิม จากเป็ดนะครับ ก็ เขาเรียกว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะครับ ที่เชียร์น้องกามินนะครับ ก็ขอยุติบทบาทนะครับผม แล้วต่อมาก็จะมี 6 to 5 นะครับ ขอยุติบทบาทนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอบคุณเพื่อนๆมาก และขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ นะครับ ก็จะมีอีกข่าวหนึ่งก็คือยุติบทบาท ผมได้ยุติบทบาททั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแอดมินใน Discord หรือทั้งแอดมินในไลฟ์ต่อๆของกามิน การตัดสินใจนี้เป็นการตัดสินใจด้วยตัวเอง หากมีการกระทำใดๆก็แล้วแต่ต่อไปนี้ไม่เกี่ยวข้องกับใครใดๆทั้งสิ้นส่วนตัวล้วนๆเดี๋ยวพบกันนะครับ ก็มีคน ถอนตัวหลายคนนะครับ นี่ครับก็ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมขอลาออกจากด้อมเดจีผมขอยุติบทบาททุกอย่างให้สมใจด้อมเดจีทุกท่าน แต่จงระวังใครกันแน่ที่อันตรายสำหรับกามิน ใครที่ชอบอ้างชื่อกามินให้เสียหาย ใครที่ปล่อยข่าวผิดๆออกมา ช่วงแรก จนพวกผมต้องตามแก้ข่าว พวกผมสู้ปกป้องกามินมาตลอด เพราะรักสงสารลูกผู้หญิงที่โดนรุมด่าว่าใส่ร้าย ใส่ความไม่หยุด ปกป้องโดยเอาความจริงฟาดและหักล้างตลอด และพวกผมสู้ในช่วง 7-8 วันมานี้ก็เพื่อไม่อยากให้บุคคลเดิมๆที่เคยใส่ร้ายใส่ไฟกามิน จนมาถึงเป็ดพี่เอ็ม พี่ซิก ดีซีผมเข้าใกล้กามินอีก และขอทวงความยุติธรรมฟาดด้วยความจริงเท่านั้นผมผิดอะไรขอบคุณการตอบแทนจากด้อมเดจีที่กล่าวหาใส่ร้ายพวกผมจนเละเทะอย่างรักกามินเช่นเดิมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ ขอยุติบทบาทนะครับและลาออกนะครับจาก FC หรือว่าจากผู้สนับสนุนนะครับผม ของน้องกามินนะครับ นิทานเชื่อมจิตกามินสวยจริงๆที่พวกคุณกลับมาทำลายด้อมเดจี ตอนที่พวกผมเชื่อในตัวกามินสู้เพื่อกามินพวกคุณเคยพูดให้ร้ายยังไงจำได้ไหม พอความจริงออกมากระแสเริ่มดีขึ้นพวกคุณถึงกลับมาป่วนมาเอาหน้ามาทำลายด้อมนะครับผม ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่า เลิกสนับสนุนหรือลาออกแล้วนะครับ แล้วต่อไปเราก็มาดูนะครับมาดูคอมเมนต์นะครับมาดูคอมเมนต์บ้างเนาะเยอะแยะมากมายนะครับ ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกร้องเพลงค่ะแอดนะครับผม อีกคนหนึ่งก็บอกว่าความจริงใจความดีความถูกต้องสำคัญที่สุดไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนสงสารคนไทยทะเลาะกันเพราะบางคนแค่เห็นผลประโยชน์กับอีกหลายคนเพราะรักมากเกินแต่สุดท้ายคนคนนั้นลอยตัวมีความสุขมีเงินมีทอง แต่ที่เราได้คือแตกสามัคคีแต่ความเป็นพี่น้อง คงแบบนี้สินะที่เราต้องเคยเสียกรุงนะครับผมอีกคนนึงบอกว่าบอกแล้วทุกอย่างจะพังเพราะ คุณจุดๆๆเอากลับมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเล่นใหญ่จัดใหญ่เป็นไงกระแสตีกลับหนักกว่าเดิมรับแรงกระแทกจุกๆกันไป ขนาดทนายที่รับทำเรื่องยังโดนแรงกระแทกจุกๆไปเลย ไม่มีหญ้าให้กินแล้วมั้งนะครับอีกคนหนึ่งบอกว่าอย่าเพิ่งออกพาเขาไปลอนดอนก่อนนะครับอีกคนหนึ่งบอกว่าขอแอบมองอยู่ห่างๆยังไม่ห่วงนะจ๊ะพวกคนดีถ้าหัวเราะเราจะบาปไหมนะครับอีกคนหนึ่งบอกว่าส่วนตัวผมว่ากรรมกำลังทำงานครับจริงๆไหมเพื่อนๆนะครับอีกคนหนึ่งบอกว่าให้มันจบๆครับเขายังไงช่างเขาเราอยู่ของเราดูชาลีดูจักรวาลของชาลีให้มีความสุขครับชาลีพูดอยู่ตลอดว่าดูกันให้มีความสุข อีกคนหนึ่งบอกว่าเราไม่ไปให้ค่าเดี๋ยวซาไปเองแหละอีกคนหนึ่งบอกว่าอ้าวเดี๋ยวกลับมาขอโทษชาลีก่อนค่อยออกอีกคนหนึ่งบอกว่าเคยเห็นเขาเขียนบอกว่าความจริงจะชนะทุกสิ่งอีกคนหนึ่งก็บอกว่ากว่าจะรวมตัวกันกินหญ้าได้เป็นฝูงมากขนาดนี้มันยากมากนะครับอีกคนหนึ่งบอกว่าแยกย้ายแต่ยังดูร้อนๆอยู่นะเห็นบอกอย่างรักกามินเหมือนเดิมอีกคนหนึ่งบอกว่าให้นางหากินของนางเองที่เกาหลีคนเกาหลีอีกคนหนึ่งว่าก็เข้าใจแหละที่ผ่านมาสู้เพื่อคนที่ตัวเองรักแต่บางทีมันก็เกินขอบเขต จนคนรอบข้างไม่เอาด้วยอีกคนหนึ่งว่าดูฝั่งเรานี่แหละมีความสุขที่สุดอีกคนหนึ่งบอกว่าดูให้เป็นละครครับใครชอบใครติดตามคนนั้นไม่ชอบก็ถอยออกมาขอให้ทุกคนมีความสุขอีกคนหนึ่งว่ารักชาลีเหมือนเดิมเพิ่มเติมรอดูชาลีคัดกรองนายหญิงคนใหม่มาเป็นคู่ครองอีกคนหนึ่งว่าดูแต่ละโฮสให้สนุกดีกว่าชอบคนไหน ก็เป็น FC ของแต่ละ host นะครับ อีกคนหนึ่งว่าแม่นมากหมอลักนะครับ อีกคนหนึ่งว่าฝั่งพี่สาวชาลีจะมีอะไรในกอไผ่อีกไหม อีกคนหนึ่งว่าทุกอย่างจะพังเพราะจอจานไม่เกินจริงนะครับ อีกคนหนึ่งว่าอยู่ฝั่งเรามีความสุขที่สุดแล้วครับ อีกคนหนึ่งว่ากาบกาบกาบอีกคนหนึ่งว่าเอ้าอย่าท้อสิลุกขึ้นสู้อย่ายอมแพ้ลุกขึ้นลุกขึ้น อีกคนหนึ่งว่ากุ้งแตกแล้วเหรออีกคนหนึ่งว่าสมควรรวมตัวเพราะผลประโยชน์ อีกคนหนึ่งบอกว่าชอบเลยแบบนี้ อีกคนหนึ่งบอกว่าพึ่งแตกรัง อีกคนหนึ่งบอกว่าอยู่บนภูนั่งดูเขาตีกันละอีกคนหนึ่งว่า คุกตารางไม่ใช่บ้านพักอากาศนะครับฮ่าฮ่าอีกคนหนึ่งบอกว่าคืนนี้ฉลอง อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเหมือนจะมีหลักฐานเด็ดนะครับ พวกเดจีเลยถอยอีอีอีกคนหนึ่งว่าถ้าชาลีฟ้องสเคสเรื่องพวกนี้พวก ปากแจ๋วจะไม่เกิด เห็นชาลีใจดีเอาใหญ่ต้องให้ถึงมือกล้องเป็นไงล่ะ ตายหมู่ครับดันไปยุ่งกับกล้องเองสมน้ำหน้า อีกคนหนึ่งว่าเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าพลทหาร เหลือขุนพลไว้กินซวย อีกคนหนึ่งว่ามันละเมออะไรวะความยุติธรรมความจริง กับด้อมพวกนี้มันไม่มีอยู่ตั้งแต่แรกแล้วเถอะ เงียบ ไม่ออกมารบได้พักหนึ่งละ รอบนี้ขอสักนิดเถอะ อีกคนหนึ่งว่าทุกอย่างจะพังเพราะจอจานเจี๊ยบแน่ๆ อีกคนหนึ่งบอกว่าเหมือนจะอยากย้ายมาหาที่เกาะใหม่นะ เสียใจด้วยด้อมพลทหาร แพนด้าคงไม่อยากต้อนรับสักเท่าไรอีกคนหนึ่งว่าขออนุญาตขำไปที่ชอบที่ชอบนะ อีกคนหนึ่งว่าไม่มีผลประโยชน์แล้วก็จากไป หาทางลงกันเป็นแถว อีกคนหนึ่งว่าสงสารน้องโกมินนะ ที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้นางน่าจะอยู่เงียบๆแล้วหายไปเลยน่าจะดีกว่า อีกคนหนึ่งบอกว่าไม่ได้ดิเราต้องสู้อย่าไปหยอง รอดูวันปัง ปีนาศพ่อป้าอยู่นะ อีกคนหนึ่งว่าดีแล้วบ้าบอมานานกลับไปทำมาหากินอยู่กับชีวิตจริงบ้างเถอะโลก จะได้สดใสขึ้นบ้าง เลิกปั่นหัวจะได้ไม่หมุนอีกคนหนึ่งบอกว่ายุติยังไงสร้างยุทธมาแฉกันเอง และสุดท้ายจบ ที่ถูกชาลีซื้อตัวบ้างล้างสมองบ้างโอ้ยเนาะยืนเฉยๆก็ผิด อีกคนหนึ่งว่ารักแท้แพ้ผลประโยชน์ อีกคนหนึ่งบอกว่าบางทีเหมือนคนละโลกอะเดินออกมาสู่โลกความเป็นจริงบ้าง หลงเกิน อีกคนหนึ่งว่าที่ด่าใน X ด่ามาหลายเดือนด่าทุกวันมันเป็นพวกไหนครับ อีกคนหนึ่งว่าแพ้ภัยตัวเอง อีกคนหนึ่งบอกว่า ด้อม เลี้ยหู้แตกละหรอ อีกคนหนึ่งบอกว่าฝั่งนี้ก็ตีกันครับ พวกจิ้นสีฝั่งเหอะ ตีกัน ยับจนบางกลุ่มรำคาญและ อีกคนหนึ่งว่าเอวังด้วยประการฉนี้ อีกคนหนึ่งว่าทองไม่แท้ก็ย่อมแพ้ไฟ อีกคนหนึ่งบอกว่าชอบชอบชอบ อีกคนหนึ่งบอกว่าแอนตี้ก็ไม่ได้ เงินทองอะไรมันก็ต้องแตกอยู่แล้ว อีกคนหนึ่งว่าน่าจะโดนคุดบินไปหาเลยหยุด เพราะไปศาลนนถามว่าที่พูดมาเอาข้อมูลมาจากไหน ทางผู้ชายคงไม่มีให้แล้วก็บอกพวก FC มโนกันเองอีกคนหนึ่งว่าเอาอีกคนหนึ่งว่าอ้าวศาลาเมืองแตกแล้วเหรออีกคนหนึ่งว่าพี่ก้องคือท่านเป่าอีหลีสำเร็จ อีกคนหนึ่งว่าเห็นข่าวเมื่อวานแม้แต่เด็กยังไม่เว้น อีกคนหนึ่งว่าแล้วไปเล่นไอดีไก่อันนี้ก็ไม่เอานะ อีกคนหนึ่งบอกว่าซีรีส์เรื่องทิชาช่องวันสนุกมากมีสาระมีประโยชน์มีข้อคิดเสนอแต่คุณประโยชน์ควรสนับสนุนไปดูสนุกมากมากค่ะ อีกคนหนึ่งว่าคิดมาตลอดว่านี่คือลัทธิเชื่อมจิตแต่ไม่คิดว่าคนในนั้นจะใช้คำพูดนี้ด้วย อีกคนหนึ่งบอกว่าอย่ามาว่าฝั่งโน้นชาลีตอนนี้ก็ตีกันยับสุดท้ายชาลีรับจบ โดน ว่าแทนแล้วตอนนี้อีกคนหนึ่งว่าเวรกรรมมีอยู่จริงทำอะไรไว้เป็นความจริงใส่ร้ายป้ายสีพูดไม่เป็นความจริง และเขาเรียกว่าเวรกรรมได้ติดตามคุณแล้วอีกคนหนึ่งว่าสั้นคำเดียวสมค่ะอีกคนหนึ่งว่าอ้าวทับแตกแล้วเหรออีกคนหนึ่งบอกว่าอย่าเพิ่งออกดิกลับมาขอโทษชาลีก่อนอีกคนหนึ่งบอกว่าไม่เห็นมีความสามารถอะไรทำต่อต่อก็หวังสติกเกอร์จะเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมเรียนโทไม่ใช่เหรอลืมไปหมดละอีกคนหนึ่งว่าโถสภาพอีกคนหนึ่งว่าโถ กำลังมันอีกคนหนึ่งว่า โตทุกอย่างจะพังเพราะ จุดๆจำคำนี้ได้ดี อีกคนนึงว่าหมดผลประโยชน์ก็จากลาอีกคนนึงบอกว่าสุดท้ายโฮสดับและเลือนหายไปอีกคนนึงว่าอ้าวกินหญ้าอิ่มแล้วเหรอ รีบออกไปไหนกัน อีกคนนึงบอกว่าฉลองโว้ยนะครับผมก็เป็นความคิดเห็นของ FC บางส่วนและบางคนแค่นั้นนะครับโปรดฟังเพื่อวิจารณญาณนะครับอย่าดราม่ากันล่ะนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย